จ๊อด เฮาดี้ไม่ใช่เบี้ยไร้นาม ในแวดวงบูลิ้มวัยคะนอง เขาคือขุนรบระดับแถวหน้า ชื่อชั้นและศักดิ์ศรีไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าใคร ไม่เป็นรองแม้กระทั่งปุ๊ระเบิดขวด เขามีพร้อมไม่ว่าจะเป็นความรวดเร็วฉับไว เฉียบขาดถึงลูกถึงคน และหัวใจเกินร้อยไม่เคยพรั่นพรึงหน้าไหน โดยนิสัยส่วนตัวจ๊อดมักจะชอบบินเดี่ยวตามลำพัง ไม่เคยเดินติดกลุ่มเฮตามพรรคพวกมากหน้า แต่เขาก็สนิทชิดเชื้อผูกพันกับแดงไบเล่อย่างเหนียวแน่นลึกซึ้ง ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้ฉายาเป็นชื่อน้ำอัดลมจากโรงงานเดียวกัน เมื่อเพื่อนเจ็บเขาก็เจ็บด้วย และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อลบรอยแค้น ดังนั้นที่ลั่นปากไว้ในวัดสุทัศน์จึงไม่ใช่เรื่องการพูดพล่อยๆ ใกล้เที่ยงวันต่อมา จ๊อด เฮาดี้ก็ปรากฏตัวขึ้นในละแวกวังบุรพาภิรมย์ เนื่องจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ยืนยันมั่นคงชนิดรับประกันซ่อมฟรี ว่าหนุ่มปุ๊นัดสาวควงคู่ไปดูหนังในย่านนั้นแน่นอน เขาเดินวนเวียนเสาะหาอยู่พักเดียว เป้าหมายซึ่งมีสาวรุ่นหุ่นอรชรเคียงข้างก็ผ่านเข้ามาในสายตา นับว่าแหล่งข่าวเชื่อถือได้สมราคาคุย ปุ๊กรุงเกษมตัวแสบรสนิยมคลาสสิกจากย่านวงเวียนเล็ก วันนี้สลัดคราบจอมระห่ำห้าวหามทิ้งไปอย่างสิ้นเชิง ไม่พกพาแม้กระทั่งอาวุธให้เสียความรู้สึก เพราะเขามาในมาดนักรักผู้มากไปด้วยอารมณ์โรแมนติก ดาวดังฝั่งธนแต่งองค์ทรงเครื่องพิถีพิถันสุดเฉียบเนียบนิ่ง ตามแบบฉบับวัยรุ่นทันสมัยเคียงข้างด้วยเด็กสาวชายลายซึ่งเพิ่งปิ๊งกันได้ไม่นาน และเขากำลังพยายามที่จะสืบสานสัมพันธ์ให้แน่นหนาลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทั้งคู่เดินคอเคลียร์กันหนุ่งหนิงตามประสาหนุ่มสาว ไปบนบาทวิถีฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล จากหลังวังบูรพามุ่งสู่โรงภาพยนตร์คิง ซึ่งอยู่ด้านหน้าติดถนนใหญ่ พอผ่านหน้าร้านโอเดียนสโตร์ ซึ่งขายหนังสือสารพัดชนิดวางโชว์เป็นหมวดหมู่ละลานตา ปูเจิดก็เหลือบเห็นเด็กหนุ่มร่างสูงกำยำ เดินสวนทางเข้ามาในระยะพอประมาณ เขาจำได้ว่าหมอเป็นเพื่อนซี้ของแดงไบเล่ซึ่งเจอกันเพียงผ่าน รู้แต่ว่าชื่อจ๊อด เฮาดี้ และนอกจากไม่เคยคลุกคลีคบหาสนิทสนม เขาออกจะคอมเมนต์กันอยู่ในที่ด้วยซ้ำแรกทีเดียวไอ้รุ่นซ่าแห่งย่านวงเวียนเล็กกะเมินเฉยไม่แยแส ด้วยไม่รู้จักทักทายปราศัยยังไงอีท่าไหน กับคนที่ต่างไม่ชอบหน้ากันและกัน แต่สายตาและท่าทีของฝ่ายตรงข้ามทำให้ไม่อาจเมินผ่าน กลับต้องรู้สึกเอะใจไหวระแวงขึ้นมาในทันใด เพราะแม้จะไม่ถึงกับจ้องเพ่งเล็งคาดคัน หมอก็เหลือบมองเขาอย่างมาดมั่นเป็นระยะ ขณะที่มือขวาซุกนิ่งอยู่ใต้เสื้อบริเวณเข็มขัด มันผิดสังเกตและสอบพิรุธ ปุ๊กรุงเกษมพยายามคิดในด้านดี ว่าตัวเองอาจจะระแวงเกินไป ด้วยหากว่าจะว่ากันตามจริง มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่หนุ่มหน้าเข้มจะถึงขั้นลงมือทำร้ายเขา ข้อสำคัญต่างก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกัน แต่ว่าแม้จะพยายามคิดแบบนั้น ยอมสำอางจากฝั่งธนก็ไม่วายระมัดระวังตามสัญชาตญาณ ประสาททุกส่วนตื่นตัวพร้อมรับสถานการณ์ทุกกระดิก ขณะที่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ควงคู่อีสาวสืบเท้าไปตามฟุตบาท ซึ่งมีผู้คนเดินพลุกพล่านขวักไขว่ไม่ขาดสาย อีกฝ่ายก็ย่างสวนเข้ามาด้วยท่าทีปกติเช่นกัน ไม่กี่วินาทีก็เหลือระยะห่างไม่เกิน3 ก้าว พริบตานั้น จ๊อดเฮาดี้ก็กระตุกมือขวาออกจากใต้ชายเสื้อ พร้อมด้วยมีดปลายแหลมเปลือยคมขาววับ สาวใหญ่คนหนึ่งซึ่งเหลือบเห็นของแหลมเข้าพอดี ตะเบงร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนก เกือบจะวินาทีเดียวกับที่มีดโผลเข้าแทงหนุ่มซ่าจากย่านวงเวียนเล็กอย่างรวดเร็ว ปุ๊กรุงเกษมก็ไม่ใช่เบี้ยไร้ชื่อ ถึงจะเป็นนักบู๊สำอางประเภทชอลิ้วเหี่ยง เขาก็มีวิทยายุทธแก่กล้ายากที่ใครจะสยบได้ในกระบวนท่าเดียว การเคลื่อนไหวจู่โจมของฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสายตาทุกขณะ แม้จะรวดเร็วปานใดก็ไม่ยากที่จะหลบเลี่ยง พอเบี่ยงตัวพลิ้วออกซ้าย ปลายมีดก็กรีดฝ่าอากาศผ่านหน้าท้องไปโดยไม่สะกิดสะเกาอะไรเลย ฝูงชนซึ่งเป็นหนุ่มสาวเฒ่าแก่ลูกเล็กเด็กแดงบนบัตรวิถีช่วงนั้นแต่คือ เสียงหวีดร้องกรีดกราดและเสียงเอะอะมาเทิง ประสานกันขึ้นอึงขนึง มันคละเคล้าด้วยเสียงฝีเท้าสับสน ของคนที่เตลิดกระเจิงออกจากจุดเกิดเหตุอย่างตื่นพรั่น ส่วนหนึ่งหอบลูกจูงหลาน วิ่งหน้าเริดข้ามถนนที่ว่างไปทางฝั่งห้างเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ บางรายก็โกยอ้าวกรูเกลียวไปตามบาทวิถีฝั่งเดียวกัน แต่ประเภทชอบสอดรู้สอดเห็นเกาะติดสถานการณ์ไม่ไปไหนไกล พระเดชพระคุณสวมวิญญาณไทยมุงขนานแท้ กระจายวงกว้างออกให้พ้นรัศมีลูกหลงเท่านั้น ก็จะดูซะอย่าง จ๊อดเฮาดี้ซึ่งแทงพลาดและถลาไปเล็กน้อย สะบัดตัวหันกลับมาพร้อมกับนักบู๊สำอางกระชากเสียงเดือดดาลรักคนงุนงง เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะ หนุ่มหน้าเข้มไม่ปริปากตอบโต้ให้เปลืองเวลา ตาดุดันวาวจ้าเหลือประกายเขียวเรือง ซึ่งเป็นแววอำมหิตที่ไม่มีใครเหมือน มือขวากำมีดกระชับมั่นถมแทงเป็นคำรบที่สอง ปูเจิดฉากหลบว่องไวเช่นเคย และพอปรปักเสียหลักขมำถลา ผ่านไปตามจังหวะการแทงที่พลาดเป้า เขาก็นิมนต์ทั้งหลวงพ่อโดดหลวงพ่อเพ่นและหลวงพ่อโกยเปิดหนีอย่างไม่รั้งรอ จะช้าอยู่ได้ไง ในเมื่อปราศจากอาวุธที่จะต่อสู้ป้องกันตัวพอสมน้ำสมเนื้อ และไอ้ที่ไล่แทงเขาก็มือธรรมดาซะเมื่อไหร่ พระการดีๆนี่เอง แต่แม้จะเพ่นหนีเรื่องก็ยังไม่จบ เพราะไม่กี่วินาทีให้หลัง จ๊อดเฮาดี้ก็หมุนตัวทะยานตามอย่างไม่ลดละ โดยมีมีดแหลมหน้าพลั่นเงื้อง้าอยู่ในมือ ชาวบ้านร้านตลาดแตกกระเจิงหลีกทางกันจ้าละวัน ท่ามกลางเสียงวีดวัดเจียวจ้าวแซ่แซว ทั้งคู่สับตีนตะบึงหนีไล่กันไปตามบาทวิถีไม่ไกลนัก เบื้องหน้าก็มีร่างบึกบึนในเครื่องแบบสีกากี ขึงขับครอบศีรษะด้วยหมวกทรงหม้อตาลแหวกคนสวนมาอย่างเร่งร้อน จ๊อดเฮาดี้ซึ่งเห็นโปลิสพร้อมๆกับคนถูกไล่แทงชะงักเท้าหยุดกึก และแล้วก็ตาลีตาเหลือกหันหลังกลับ วิ่งผลอบแผลบปนเปไปในหมู่คนที่กำลังแตกตื่นระส่ำระสาย ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในเครื่องแบบทะมัดทะแมงติดยศสิบโท ซึ่งเพิ่งพรวดออกมาถึงชะเง้อชะแงมองตามและทำท่าจะไล่กวด แต่ร่างของจ๊อดเฮาดี้ก็หายลับไปเสียแล้ว ผู้หมู่จึงหันขวับมาทางคู่กรณีที่หยุดยืนเงียบอยู่ใกล้ๆแล้วตวัดเสียงถาม มีเรื่องอะไรกันหรือ ปุ๊กรุงเกษมวางสีหน้าเฉยพลางตอบเสียงเรียบๆเขาไล่แทงผมครับ มันเพราะอะไร ผมก็ไม่ทราบครับ มันต้องมีสาเหตุสินะ ไม่มีใครจู่ๆเจอหน้ากับเขา เขาก็โดดแทงเอาเลยดื้อดีนะที่ผมหลบทัน รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า ดาวดังฝั่งธนสันทิษาปฏิเสธหนักแน่น ไม่รู้จักครับ เอ๊ะ ยังไงกันแน่ ผมเองก็ยังงงๆครับ นี่จะแจ้งความไหม ไม่มีประโยชน์หรอกครับ แจ้งไปก็เท่านั้นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกัน ถ้างั้น เด็กหนุ่มยักไหล่ไม่ยีระเอ่ยสั้นๆชัดคำ ลืมมันเสียเถิดครับ สิบโทโปลิสกระพริบตาปริบๆจ้องมองคนไล่แทงนิ่งอั้นอยู่ชั่วขณะก็ตวัดเสียงถามย้ำ แปลว่าคุณไม่เอาเรื่อง หนุ่มซ่าจากฝั่งธนเลิกคิว จะไปเอาเรื่องกับใครล่ะครับ งั้นก็ตามใจ ผู้หมู่ทิ้งเสียงอย่างคร้านจะเซ้าซี้ให้ยาวความ แบมือยักไหล่นิดๆแล้วหมุนตัวผละไป ปุ๊กรุงเกษมระบายลมหายใจแผ่ว พลางกวาดสายตามองสำรวจรอบข้าง ซึ่งก็ได้เห็นแต่ชาวบ้านร้านช่อง ที่กำลังกระจายแยกย้ายไปตามทางใครทางมัน ไม่เจอแม้แต่เงาของสาวรุ่น คู่ควงที่หมายมั่นปั้นมือจะมานั่งจูจีกันในโรงหนัง เธอคงตกใจเตลิดหนีชนิดกูไม่กลับ ก็ช่างมันเถอะ เขาเองก็หมดอารมณ์สนุกเสียแล้ว ที่ยังค้างคาคู่คังในอกมีแต่ความอับอายเจ็บแค้น ที่ถูกหมิ่นหยามต่อหน้าฐาระกำนัน และงุนงงไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใด เพื่อนของพระแดงถึงได้ลงมือรุนแรงกับเขาขนาดนี้ จ๊อดเฮาดี้กระทำเองโดยพละการหรือว่ารับคำสั่งมาจากใคร มันเป็นเรื่องที่เจ้าถิ่นวงเวียนเล็กไม่ปล่อยผ่านไปโดยไม่สะสางแน่นอน งานนี้จะต้องเคลียร์กันให้จบ จากวังบูรพา ปุ๊กรุงเกษมพกความเจ็บแค้นและเหตุข้ามเจ้าพระยากลับฝั่งธน มุ่งหน้าไปหานักเลงรุ่นใหญ่ซึ่งเป็นที่ยำเกรงของน้องนุ่ง ไม่ว่าจะเป็นจ๊อดเฮาดี้หรือแดงไบเล่ และรวมทั้งตัวเขาก็ให้ความเคารพนับถือไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น พจน์เจริญพาส ความยิ่งใหญ่ของพจน์ในสมัยนั้นไม่ใช่ธรรมดา ด้วยว่าเขาอยู่ในฐานะหัวหน้าคุมกองกำลังนักบู สังกัดช่างกลพระนครเหนือทั้งหมด เป็นขุนทัพนักรบอาชีวะเรือนพัน ซึ่งล้วนห้าวระห่ำเหี้ยมหาญเป็นที่ครั้นครามเข็ดเคี้ยวกันไปทั่ว ใครจะริอ่านวัดชั้นก็ต้องหยุดคิดกัน18ตลบ แล้วเก็บฉากกลับเข้าโรง ก็ไม่กล้าสิขอรับท่านสารวัตร เมื่อพบหน้า ปุ๊กรุงเกษมก็แจกแจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้รับรู้อย่างละเอียดละออตั้งแต่ต้น พจน์เจริญพาดนั่งฟังด้วยการสงบจนจบความ ถึงได้เอ่ยเสียงขรึม จ๊อดทำแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ใช่อื่นไกลนี่นาเพื่อนพระแดงเหมือนกัน นั่นสิครับเด็กหนุ่มเสริม ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมาไล่แทงกัน มันมีสาเหตุจากอะไรใครสั่งและที่แน่ๆก็คือ ผมทั้งขมขื่นอับอายแทบแทรกแผ่นดินหนี พี่เข้าใจความรู้สึกของเองปุ๊ ขอบคุณครับพี่พอจะช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้ผมได้ไหมครับทำไมจะไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะให้คนไปตามมาจอดเอาตัวมาซักถามดูสิ ที่นี่หรือครับ รุ่นใหญ่สายหน้า ไม่พี่จะนัดเจอฝั่งโน้นพรุ่งนี้ ที่ไหนครับ ร้านกาแฟปากตอกสวัสดิ์บางลำพูพี่จะข้ามฝั่งไปเอง ผมล่ะ ปูก็ไปด้วยกันมีอะไรขัดข้องหรือเปล่า ไม่ครับว่าแต่ถ้าเรื่องนี้ มีคนอยู่เบื้องหลังสั่งการลงมา ก็ต้องสาวไปให้ถึงขอคำชี้แจงและควรจะมีคำขอโทษปุ๊ด้วย ถ้าเขาไม่ยอม ตัวเฮียแผ่วหัวเราะลึกๆก่อนเอ่ยเสียงเย็น มันก็จะได้รู้ว่าบทเรียนครั้งนี้ราคาแพงบัดซบ สายจัดวันรุ่งขึ้น มันเป็นเวลาประมาณ10 โมงเศษ ขณะที่ปุ๊กรุงเกษมก้าวตามพจน์เจริญพาด เข้าไปในร้านกาแฟเป็นจุดนัดพบ และก็ปรากฏว่าจ๊อด เฮาดี้กำลังนั่งสงบรออยู่ตามลำพัง ที่โต๊ะมุมสุดของร้านซึ่งว่างโรงเรง หมอลุกขึ้นกับพุ่มมือคารวะรุ่นใหญ่ตามธรรมเนียม ก่อนจะหันมายิ้มเก้อๆกับคู่กรณีซึ่งทำไม่รู้ไม่ชี้เมินเฉย ก็แน่ล่ะ ใครมันจะมีกระจายยิ้มแย้มกับคนที่ไล่แทงตัวเองหวิดเป็นหวิดตายมาเมื่อวาน พอหย่อนตัวลงนั่งโต๊ะกันเรียบร้อย แล้วก็สั่งน้ำอัดลมมาตรงหน้าคนละขวด ตัวเฮียก็เอ่ยเสียงเคร่ง จ๊อดรู้หรือยังว่าพี่เรียกเองมาทำไม หนุ่มหน้าเข้มค้อมศีรษะ รู้ครับไอ้คนที่ไปตามบอกผมแล้ว พจน์เจริญพาดบิดหัวแม่มือขวาชี้จอมซ่าแห่งย่านวงเวียนเล็ก ขานี้เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับเอง ไม่มีครับ แล้วไงไปไล่แทงเขาล่ะ ก็เป็นเพราะไอ้ปุ๊ระเบิดขวด มันคอยละวาดก่อกวนพวกพระแดงหนักข้อขึ้นทุกวัน จนแต่ละคนแทบโผล่หัวไปไหนไม่ได้ แถมยังมีข่าวแว่วๆว่าไอ้หมอนี่กำเริบเสบสาร ถึงขั้นขนาดเตรียมการจะเปิดศึกใหญ่ ทั้งที่ฝ่ายยังอยู่ในผ้าเหลือง ผมทนไม่ไหวก็เลยไปดักแทง เฮ้ยแต่นี่มันคนละปุ๊ ครับทำลงไปแล้วผมถึงมารู้ทีหลังว่าผิดตัว รุ่นใหญ่ทำหน้านิ่ว ผิดได้ยังไงก็กลางวันแสกๆเห็นหน้าเห็นตาก็ออกชัดเจนอย่างกับอะไรดี จ๊อดเฮาดี้ทำตาปล่อย ผมไม่รู้จักปุ๊ระเบิดขวด เคยเห็นแต่ปุ๊นี้ก็ปักใจว่าใช่ ไม่นึกว่าจะมีปุ๊ทีเดียวสองคน อะไรกัน จริงๆนะพี่ผมไม่ได้โกหก หนุ่มมือมีดยืนยันหนักแน่นจริงจัง ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าท่าทาง พี่เอื้อยรุ่นใหญ่ยกขวดคาบหลอดดูดน้ำอัดลมเต็มอึก รีตาในลักษณะไตรตรองอยู่ชั่วขณะ ก็พงกศีรษะเนิบช้าด้วยท่าทางสุขุม พลางเอ่ยอย่างใคร่ครวญ เมื่อเป็นการเข้าใจผิดเรื่องนี้ก็ไม่น่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังซับซ้อน ก็มีเท่าที่ชี้แจงให้ฟังแหละครับ มือมีดว่า ผมตั้งใจไปแทงปุ๊ระเบิดขวด เพราะเจ็บแค้นแทนพระแดง ว่าแต่พระรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า รู้ทีหลังครับ ก่อนลงมือผมไม่กล้าบอก เห็นว่าท่านอยู่ในผ้าเหลือง แล้วเมื่อเล่นผิดคนเองควรจะทำยังไง จ๊อดเฮาดี้หันมายิ้มเจือนๆให้กับดาวดังฝั่งธนคนเอ่ยเสียงอ่อน ขอโทษอย่างแรงเพื่อน เราไม่รู้จริงๆ เราคิดว่านายเป็นคนคนเดียวกับไอ้ปุ๊ตัวแสบ หวังว่าคงให้อภัยกัน ปุ๊กรุงเกษมพยักหน้าขรึมๆ โหสิ แต่แค่ขอโทษมันยังไม่พอ ต้องไปยืนยันต่อหน้าพระแดงว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ใช่ ตัวเฮียสนับสนุน ต้องให้พระแดงได้ร่วมรับรู้เป็นสักขีพยาน และเองสองคนควรจะไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไอ้รุ่นแสบแห่งย่านวงเวียนเล็กกระตุกหัวคิ้วขมวดยน พี่พศล่ะ ก็ต้องนั่งอยู่ก่อน พี่นัดแขกไว้อีกรายหนึ่ง พวกเองรีบไปเถอะ สองหนุ่มจัดการกับน้ำอัดลมจนหมดขวดและลุกขึ้นบอกลา และอีกเพียง10 กว่านาทีให้หลัง จ๊อดเฮาดี้กับปุ๊กรุงเกษม ก็เดินเคียงกันโผล่เข้าไปในลานกุฏิก่ออิฐถือปูนชั้นเดียวหลังย่อม สถานที่จำพรรษาของพระใหม่ ซึ่งคับคั่งด้วยบรรดาลูกศิษย์หนุ่มคะนองมากหน้า ทันทีที่สองคนปรากฏตัว หนึ่งในจำนวนนั้นก็แผ่ตะโกนเอ็ดอึง เฮ้ยไอ้ปุ๊มาไอ้ปุ๊ระเบิดขวด ปุ๊กรุงเกษมชะงักเท้าหยุดกึก เสียงตะโกนบอกกันว่าเขาเป็นปุ๊ระเบิดขวดไม่ใช่เรื่องดีเลยสักนิด และมันชี้ชัดว่าบรรดาพวกพ้องบริวารเจ้าถิ่นตรอกใบเล่ก็เช่นเดียวกับจ๊อดเฮาดี้ ไม่มีใครรู้จักปุ๊ระเบิดขวด หลังเสียงเอะอะ แหลมสิง แดงไตรรงค์แก้วใบเล่ กับหนุ่มห้าววัยเดียวกันอีก 4-5 นาย ซึ่งมีมีดไม้ครบมือกรูเกลียวมาจากทุกทิศ และด้วยทีท่าการกระเฮี้ยนกระหือ เฮ้ยไอ้ปุ๊มากับเราอย่าพึ่ง จ๊อดเฮาดี้ละล่ำลักร้องห้ามพลางยกมือโบกวุ่น แต่ก็เท่านั้น มันเพียงแต่ลดดีกรีความร้อนแรงลงได้ระดับหนึ่งและไม่มากนัก หนุ่มราชทัณฑ์ยังสะอึกเข้ามาจี้ดาวดังฝั่งธนได้ดาบเปลือยคมข่าววับ สะกดไว้ไม่ให้หือรือออกการยึกยัก และแล้วฝักดาบในมือซ้ายก็หวดลงกลางกระบาลด้วยความเครียดแค้นและคนหมั่นไส้ นักบู๊พลัดถิ่นทำคอย่นแยกเขี้ยวเบี้ยวปากหลับตาปี ไม่รู้ใครประเคนฝ่ามือหนักๆตบท้ายทอยดังสนั่น ตามด้วยแข้งอีกดุ้นนาบเข้ากลางหลังเต็มเงี้ยเต็มงา นักเลงเดี่ยวจากย่านวงเวียนเล็กถึงกับเซถลาเสียหลักขมำหัวซุกหัวสุน ไปหาบันไดซีเมนต์เตี้ยๆทางขึ้นกุฏิชั้นเดียว โดยมีเสียงฝีเท้าหนักๆหลายคู่จี้ตามหลัง พริบตานั้นเสียงก้าวกระด้างมีกังวานเฉียบขาดก็แผดลั่นขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน หยุดนะ เสียงพระใหม่เจ้าของกุฏินั่นเอง ปุ๊กรุงเกษมซึ่งขืนตัวชะงักหยุดในท่าก้มหน้า ขบกรามนิ่งด้วยความคับแค้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดเขาไม่เคยคิดร้ายต่อพระแดงและสมัครพรรคพวกเลยสักนิด ฉะไหนได้รับผลตอบแทนเยี่ยงนี้ โดนจ๊อดเฮาดี้ไล่แทงให้เป็นที่อับอายขายหน้าก็เจ็บปวดขมขื่นพออยู่แล้ว ยังมาถูกรุมข่มเหงซ้ำเข้าอีกหรือว่าจะถึงคราวที่จะต้องเป็นศัตรูกัน พวกเองทำแบบนี้ได้ยังไง พระใหม่เอะอะต่อยังฉุนเฉียว เก็บมีดเก็บไม้ถอยออกไปเดี๋ยวนี้ พระแดง เสียงหนุ่มผู้คุมร้องแยง นี่มันไอ้ปุ๊ไม่ใช่เหรอใช่ อ้าว แต่ไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดเอ๊ะงั้น นี่คือปุ๊บรรเจิดเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของอาตมาซึ่งบังเอิญเดินไก่ปุ๊ระเบิดขวดเป็นครั้งคราว มันก็พวกเดียวกัน ไม่เขาอยู่ตรงกลางเป็นเพื่อนทั้งสองฝ่าย จะไงปุ๊บรรเจิดก็ไม่ใช่ศัตรูของเรา ขอเถอะแหลมสิงคนอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันหน้าอย่าแตะต้องเขาอีก จบคำนักเลงเดี่ยวพูดมาตามลำพังหัวเดียวกระเทียมลีบ เงยหน้ามองเจ้าของเสียงด้วยสายตาที่ยังไม่ทิ้งวี่แววของความปวดร้าว ก็ใครเล่าจะยินดีกับการถูกเหยียดย่ำหมิ่นยาม เขาได้พบว่าผู้ครองเพศบรรพชิตซึ่งถลันพรวดพราดออกมาจากกุฏิ กำลังยืนเด่นอยู่บนระเบียงแคบๆเหนือบันได และพอสบตากันพระใหม่ก็เอ่ยเสียงอ่อน โยมปุ๊อาตมาขอโทษ หนุ่มพลัดถิ่นฝืนยิ้มแห้งแล้ง ท่านไม่ได้ทำอะไรผมนี่ครับแต่คนของอาตมาทำ ช่างมันเถอะท่านคงสบายดีนะ ก็ตามอัตภาพแหละโยม ที่มาครั้งนี้ก็เพื่อเคลียร์เรื่องไอ้จ๊อดไล่แทงผม สีหน้าของผู้อยู่ในร่มกาเสาพัดหม่นหมองลงเล็กน้อย เรื่องนี้อาตมาก็เสียใจ ไม่เป็นไรครับเมื่อท่านได้ยืนยันกับทุกคนแล้วว่าผมไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดผมก็ขอลา เจ้าของกุฏิรีบยกมือห้าม เอ๊ะไม่ได้ นักเลงเดี่ยวขมวดคิ้ว ทำไมล่ะครับ จะรีบไปไหนเล่าโยมเรามีโอกาสเจอกันบ่อยๆซะเมื่อไหร่ขึ้นมาคุยกับอาตมาก่อนสิเดี๋ยวหลังเพลกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยค่อยกลับแต่ว่า ไม่มีแต่ขึ้นมาเถอะอาตมาเชิญ ผู้ครองเพศบรรพชิตสรุปรวบรัดตัดบทและหมุนตัวเดินกลับเข้าประตูกุฏิหายลับ ปุ๊กรุงเกษมระบายลมหายใจแผ่ว แน่นอนเขาหมดทางปฏิเสธ สองจอมปะไลกันปุ๊ระเบิดขวดกับดำเอสโซ กำลังอยู่ในร้านหอระดีย่านหลังวัง ขณะที่ตะวันคล้อยบ่าย ทั้งคู่ละเลียดโอเลี้ยงไปพลางสอดสายตามองหาพลพรรคแก๊งวัยรุ่นคู่อริ ที่อาจจะพลัดลงมารับเคราะห์ แต่ว่าคนที่กระหืดกระหอบเข้ามาในร้านกลับเป็นลิ้วล้อของตัวเอง ซึ่งพอมาถึงหมอนั่นก็ตวัดเสียงเร็วปรือ รู้ไหมฉันตามหาพี่ทั้งสองคนซะแทบแย่ไปมาหมดทั้งที่บ้าน13ห้างกระทั่งโรงโบลิ่ง ขาใหญ่บางลำพูร้องสั่งโอเลี้ยงแก้วใหม่มาให้สมุนปลายแถวแล้วขมวดคิ้วกลางขา ยังไปโดนใครกระทืบมางั้นเหรอเปล่า แล้วไงตะเวนหาข้าซะให้ทั่วกรุง ฉันมีข่าวสำคัญจะรายงาน ข่าวอะไร ลิ้วล้อก้มดูดโอเลี้ยงที่คนเสิร์ฟยกมาให้ตรงหน้าหวิดครึ่งแก้วก่อนบอก ปูเจิดโดนแหลมสิงไล่ฟัน หัวโจกสะดุ้งเฮือกตาเบิกโพรง ฮะจริงเหรอ ฉันจะมาโกหกทำไมไม่ใช่เรื่องที่จะล้อเล่นกันนี่นา เดี๋ยวแหลมสิงไล่ฟันไอ้ปูเจิดที่ไหน ที่กุฏิพระแดงในวัดสุทัศน์ อะไรกัน ก็มันเป็นเพื่อนพระแดง ใช่แต่ตอนนั้นพระอยู่ในกุฏิยังดีที่เพ่นออกมาห้ามไว้ทันไม่งั้นมีหวังเละคาที่ เพราะพี่แกตัวคนเดียวเลยเจอทั้งมือทั้งตีนและดาบครบเครื่องต้มยำ โดนเข้ากี่แผลล่ะ ไม่มีแผลแหลมสิงมันฟาดด้วยดาบทั้งฝักเห็นว่าล่อเข้ากลางกระบาลเปี้ยงเบรอ ปูเจิดยังอยู่ที่วัดหรือเปล่า ป่านนี้คงกลับบ้านไปแล้ว จิ้งจอกอันตรายจากตรอกสาเกควักเงินข้าวเลี้ยงวางบนโต๊ะก่อนลุกพรวดพยักหน้ากับคู่สี ไปว่าดำนักเลงสวนมะลิยันตัวขึ้นจากเก้าอี้แต่ไม่วายเลิกคิ้วถาม ไปไหน บ้านไอ้ปุ๊เรื่องนี้ข้ายอมไม่ได้เด็ดขาดต้องไปพาเพื่อนมาแก้คืน จะแก้ยังไงวะ กับพวกหานั่นหดตัวอยู่แต่ในวัด จะแปลกอะไรในวัดไม่มีตำรวจเฮ้ยนี่หมายความว่า ปุ๊ระเบิดขวดเขี้ยวกรามกรวบสนั่น ตาดุดันแข็งกร้าวชนประกายวาวจ้าขณะกระแทกเสียงเฉียบ ข้าจะบุกวัดสุทัศน์